ดอกกระเจียวบ้านสวนออมสุขครับ
โอ้ ไม่อยากใบ กินบ่กินได้ดอกค่ะ บ่มีดอกเพิ่นก็กินคือเก่าเนาะ
เจียวขาว
นี่บ่ บ่ต้องมาเอาหญ้า
นี่เด้
เห็นอยู่
โอ้หลายดอกตัวนี้โอ้เหลือหลายอยู่
หลาย
หลายอยู
พุ่นทางไหน
่ นะ พุ่นน่ะข้างในพุ่นน่ะ
อย่าเป็นบ่มาเบิ่งคัน
พุ่นน่ะ
บ่มาเบิ่งบ่เห็นเลยนี่น่ะ เหี่ยวถิ่มเลย ดอกหนึ่งพุ่นทางไหนก็มี
อ้าว จุ่มใหญ่เลยจุ่มนี้ ว้าว บ่ต้องไปหา สับฮอดโคกใหญ่กาฬสินธุ์แล้ว นี่ดอกกระเจียวขาวน่าจะมาจากทางป้าหน่อย ป้าหน่อยเมืองพิบูลเอื้อยสุกัญญา หอมแต่ดอกกระเจียวเนาะ นี่ นี่
โอ้หักเลย
เฮ้ยระวังสับน้อง
เห็นอยู่ ปีกายมันบ่ออกดอกเด้นี่น่ะดอกหนึ่ง
ที่นี่ออกหลายอยู่
ปีกายบ่ออกเลย
เจียวขาว นี่หนูเบิ่งมันแซ่บบอกสองหน่อแม่หนู
แม่น เพียจังวะ
ขอทายดิ
ปลูกไว้ถ้ากินโอ้
ยังหอมเลยกระเจียว อยู่ใกล้
แต่กี้หม้องนี้มันปลูกข่า
ผู้ใดบ่มักแต่เรามักนะครับ <laughs>
โอ้
มักวิถีบ้านๆสับยำๆเลย
เสียดายแหมอันนี้ เบิดแล้วไปหาเบิ่งทางพู้น
ออกมา
บักตาลนี่บ่ตายตินี่
ว้าวเห็นบ่หลายเติบเดะล่ะ นี่
เบิดแล้วนะ
ลองเบิ่ง เออ หน่อหยังน่ะ
น่าจะเจียว พุ่นทั้งพุ่นน่ะดอกขาวๆพุ่นน่ะ
เอาสับก่อน บ้านสวนออมสุข เก็บออกทั่ว
เดี๋ยวไปปลูกไว้สวนบ่ต้องไปฮอดเขากระโดงดอก
ว้าว ไปกินกับป่นเลยกระเจียวดอกนี้
ไปเบิ่ง
ตัวนี้เป็นว่าน ตูบหมูบหรือว่าว่านอีโก สมุนไพรหลายอยู่เดะอยู่สวนเรา อันนี้คอไก่ <laughs> อันนี้คอไก่เรา ไก่บ้านๆ ไป นี่ข่าครับ นี่ต้นข่า ข่าออกดอก
กินกับป่นนี่
เด้เอาเบิ่งดอกข่าเบิ่งดูว้าว
แซ่บ
ลำไยเป็นหน่วยเสยปีนี้ นี่เป็นดอกโทษที เมื่อกี้ก็ออกอยู่นี่หลายสับไปหลายอันอยู่
พู้นอยู่แจหนึ่งพู้นน่ะออกอ้าย
ดอกกระเจียว ใส่
ดอกกระเจียวพู้นอยู่ทางพู้น
อยู่หม้องใด ไปบ่
ไปติล่ะไป
วิถีบ้านๆ ที่ยามเช้าบ้านสวนออมสุขครับ ลุกมาหาเก็บดอกกระเจียวแหน่มีกระเจียว นี่ต้นแก้วมังกรสีชมพู ไปย่างออกก่อน น้ำก็เริ่มแห้งแหน่แล้ว ต้นบักม่วงกะล่อนใหญ่ ปีนี้อย่างดกเลย สุกก็หลายอยู่ พู้นหล่นอยู่ข้างล่าง รอย่าไทเรามาเก็บ ตกมาฮอดพี้เลยบักม่วงกะล่อนสุก เนี่ย
อืม
นี่ต้นบักขี้แฮด อื้อสุกแล้ว ฮะ